ก็สวัสดีครับ เดี๋ยว วันนี้ทางร้านวินเนอร์เนี่ยจะมาให้ดู เกี่ยวกับการติดตั้งกรองเลส scopy-i นะครับ เป็น scopy-i ตัวเก่าก็คือตัวนี้เลยตัวแรก เป็นไฟกลม นี่นะตัวแรกนะครับ ไฟเดียวจะอยู่ด้านบน ก็กรองเลส หลายๆท่านที่ใส่ไปแล้วมันวูบ หรือเกิดปัญหาใส่ไม่ได้นะครับ เดี๋ยว ผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันใส่ยังไง คือ ตอนแรกเลย เดี๋ยวผมถอดมาให้ดูก่อน ไม่เกินสองนาที มันจะ อ่ะ นี่นะครับ ก็ เราก็ทำการเอากองเนี่ย ถ้ามันยาวเกิน ถ้ามันยาวชนตรงนี้เกินไป เราก็ตัดนะครับ อย่าไปเสียดายมัน เพราะว่า ทางร้านจะต้องทำการ ทำเผื่อไว้นะครับ อ่า อ่า เราก็ตัดมันทิ้งไปเลย แล้ว เราก็เอาช่วงที่จะเสียบกับเรือนเสียบเข้าไป ถ้าสมมติว่ามันเสียบแล้วมันติดช่วงปลายตรงนี้นะครับ ให้หาคัตเตอร์ อ่า ค่อยๆเล็มนะครับ มันเล็มแค่นิดเดียวก็ได้นะครับ เราก็ใส่ยัดไปปกติเลยนะครับ นี่ แค่นี้ก็ได้แล้ว เราก็ยัดมันไปนะครับ อ่ะ โอเค อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใส่ ตัวนี้เข้าไป ยาง แล้วก็ใส่เข็มขัดไป นี่นะครับ ใส่ไปก่อนเลย เรายังไม่ต้องไป รัดมันแน่นนะครับ ต้องใส่ให้มันเสร็จก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยเอามือล้วงเข้าไป ไอ้นี่อีกทีนะ ใส่ทีหนึ่ง นี่ครับ เราก็ติดตั้งมันนะครับ อ่ะ เราก็ติดติดตั้งมันเข้าไปเลยนะครับ นี่ ง่ายๆเลย เราก็ ดันกองเข้าไปได้เลย มันก็จะใส่ได้ง่ายเลยครับ มันใส่ไม่ยาก แค่นี้เราก็ล็อกน็อต เบอร์สิบ ช่วงหม้อกรองนะครับ
ของปู่มัน
นี่
อะไรบ้าอะไร ไม่มีตังค์ป้ากินหมดแล้ว อ่าแล้วเรียกไม่เปล่า ไม่เปล่า
นี่นะครับ เรียบร้อย แค่นี้ก็เสร็จ สิ้นในการติดตั้งนะครับ แล้วก็ใส่โช้คเข้าไป อย่าลืมล็อกน็อตเบอร์สิบฝั่งนู้นนะครับ หลังจาก นั้นเราก็ไขปกติ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ฝาตรงนี้นะครับ แล้วก็จะลองไปขี่กัน ว่ามันต้องรอรอบไหม นี่นะครับ ผมลืมบอกไปคันนี้เป็นลูกเดิมนะครับ ทุกอย่างเดิมหมด อ่า แต่คันนี้ ขูดชามนะครับ ด้านนอก อ่าทำ ปาด ทำเป็นร่องไว้นะครับ แล้วก็ส่วนด้านในเนี่ย ปรับองศาอยู่นะครับ ใช้เมตรสิบสามเมตรสิบสองสามเมตรนะครับ ก็อันนี้เป็นรถเดิมๆขี่ไว้ทำงานนะครับ ไอส่วนไอตัวเข็มขัดที่อยู่ข้างใน เดี๋ยวเราเทสอะไรเสร็จแล้วเนี่ย เราค่อย อ่ายกเบาะแล้วก็ขันอีกทีก็ได้ครับ ก็เดี๋ยวมาสตาร์ทดูกัน นี่นะครับ ปกติเดี๋ยวเราไปลองขี่กันว่ามันห้อยไหม โอเคครับ หลังจากที่เราติดตั้งกรองเลสแล้วนะครับ ที่ลูกค้าบอกอ่าห้อยหรือว่าใส่ยากนะครับ ผมก็อธิบายไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่า รอบมันเนี่ย มัน จะห้อยไหม แล้วก็ยานไหมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราขี่ตามไป มันรีบเหรอป้า เออ
ลองใช้แล้วมันจะ
อ่าโอเคเป็นไง รอรอบอ่ะ
ไม่รอครับ
แล้วมันบิดเป็นยังไง
ก็ ติดมือครับ
แล้วอาการวูบมีไหม
อาการบู๊ไม่มีครับ
ก็ไอคันนี้เนี่ยมัน ตอนนี้เลยก็คือทำเดิมๆเลย ไม่มีอะไรเลยมีแค่ขูดชามอย่างเดียวขูดชามแล้วก็ทำหน้าชามนะครับเม็ดก็คือสิบสาม สิบสองสามนะครับ ก็ทำอยู่แค่นี้แล้วก็ขัดคัดคัดเดิมปกตินะครับ อ่าส่วน ลูกค้าที่บอกวูบนะครับมันจะมีตัวปรับตั้งตรงเรือนนะครับลองตั้งมันดูนะครับก็คือถ้า เราหมุนเข้าไปข้างในมันจะทำให้กินน้ำมันหนาขึ้น หมุนออกมันจะทำให้กินน้ำมันบางลงนะครับมันจะอยู่ตรงกลางเรือนนะครับผม ไว้ปรับตั้งเดินเบานะครับ อ่าก็ ถ้าติดอะไรก็สามารถ สอบถามได้นะครับว่ามันเป็นยังไงแต่ว่า อ่า ตอนนี้เนี่ยรถคันนี้รถเดิมๆเลยได้ลองแล้วอ่าก็ปกติครับขี่ปกติครับบิดได้ปกติครับแล้วก็ไม่มีวูบนะครับ แล้วก็ส่วนการติดตั้งก็ง่ายมากครับ อ่ะโอเคครับ